เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการที่เราเนี่ยทำอานาปานสติหรือว่ากายคตาสติเนี่ยเอาจิตมาอยู่ที่กายของเราหรือมาอยู่ที่ลมของเราเนี่ยเราไม่ได้แค่ความเป็นสมาธิหรือว่าความสงบอย่างเดียว ในขณะที่จิตของเราเนี่ยรับรู้ลมอยู่ความคิดต่างๆของเราอ่ะดับลงขณะนั้นศีลห้าของเราครบถ้วนบริบูรณ์แล้วการที่จิตของเราเนี่ยไปตั้งอยู่ในธาตุใดธาตุหนึ่งแล้วดันมีความคิดอกุศลแถมไปเพลินกับมันอีก อันนี้กรรมเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยจะ control จิตไม่ได้ control ความคิดตัวเองไม่ได้หรอก ถ้าไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อน ถ้าไม่เคยฝึกละความเพลิน ไม่เคยฝึกละนันทิเลยเนี่ย เวลาจิตไปจับปุ๊บเนี่ย ก็จะเกิดการปรุงไปเรื่อยๆ ปรุงไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเจริญอานาปานสติ หรือว่ากายคตาสติเนี่ย เอาจิตมาตั้งอยู่ที่กาย เอาจิตมาตั้งอยู่ที่ลมหายใจเนี่ย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว เอานิ้วเนี่ยงอเข้ามาเร็วไหม แค่นี้อานิสงส์ก็มหาศาลมากๆค่ะ อย่างตอนที่เหมียวนั่งสมาธิเนี่ยราวๆสามสิบกว่านาที รู้เลยว่าจิตที่อยู่กับลมจริงๆอะรวมๆกันแล้วตลอดการนั่งเนี่ยถึงสามนาทีไหม ยิ่งตอนนั่งแรกๆฝึกนั่งใหม่ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แต่เราก็ต้องค่อยๆฝึกไปนะคะ เพราะว่าเมื่อเราฝึกได้เก่งแล้วเนี่ยละนันทิได้เก่งแล้วเนี่ยเราจะเป็นผู้ control จิตได้ค่ะ และเรื่องนี้สำคัญมากเหมาะสำหรับคนที่กลัวผีเหมือนเหมียวเมื่อก่อน กลัวแบบขี้ขึ้นสมองอะ แล้วในขณะที่จิตของเรานะคะ มาตั้งอยู่ที่ลมหรือกายของเรา จะทำให้ผีมารอสุรกายหรือว่าอมนุษย์เนี่ยไม่ได้ช่องที่จะทำร้ายเราได้ ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติแล้วก็ฝึกได้ด้วยตนเอง ขลังกว่าเครื่องราง ขลังกว่าบทสวดใดๆ คือการเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายของเรา ยังยิงยาวผู้เป่ายิงฉุบ
ใครชนะ
หนูชนะไปปิดไฟ